สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ห้าสิบ up สูงวัยไบค์เกอร์ ทริปเหนือเส้นทางวงกลมรอบแม่ฮ่องสอน สี่พันแปดสิบแปด โค้ง ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนที่สี่กันแล้วนะครับ เราขึ้นมาต้อนรับเช้าวันใหม่กันที่พระธาตุดอยกองมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งวัดอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น ด้านบนมีร้านกาแฟเปิดให้บริการอยู่หลายร้าน เรานั่งจิบกาแฟ ทานขนมปัง พร้อมชมวิวทะเลหมอก ท่ามกลางอากาศเย็นในฤดูหนาว บอกเลยครับว่าบรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับ วัดพระธาตุดอยกองมู เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาช้านาน เดิมมีชื่อเรียกว่าวัดปลายดอย ซึ่งประกอบด้วยพระธาตุเจดีย์ที่สวยงามสององค์ พระเจดีย์องค์ใหญ่สร้างโดยจองตองสู่เมื่อปี สองสี่ศูนย์สาม เป็นที่บรรจุพระธาตุของพระโมคคัลลานะเถระซึ่งนำมาจากประเทศพม่า ส่วนพระธาตุองค์เล็กสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองสี่หนึ่งเจ็ด โดยพระยาสิงหนาถราชา เจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนคนแรก จากวัดพระธาตุดอยกองมูนี้ สามารถมองเห็นภูมิประเทศและสภาพตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้อย่างชัดเจนและสวยงามมาก เช้าวันที่สามของการเดินทาง จากแม่ฮ่องสอนเราเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว บ้านห้วยเสือเฒ่า มีระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบเก้า นาที หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว ห้วยเสือเฒ่า มีประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือน อพยพลี้ภัยสงครามเข้ามาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนานมาแล้ว ดำรงชีวิตและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าชาวกะเหรี่ยงคอยาวอพยพเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่มีข้อมูลว่าเป็นชนกลุ่มน้อยประดอง ที่อพยพมาจากพม่าในสมัยพม่ามีสงครามเกิดขึ้นกับชนกลุ่มน้อย ในประเทศไทยมีชาวกะเหรี่ยงคอยาวอยู่ด้วยกันสามหมู่บ้าน ได้แก่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว บ้านน้ำเพียงดิน บ้านในสอย และหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่า แต่ที่คนนิยมไปเที่ยวมากที่สุด ก็จะเป็นบ้านห้วยเสือเฒ่า เพราะการเดินทางสะดวก
อ๋อเมื่อเช้าอ๋ออัครเดชยังไม่ได้กินกาแฟใช่ไหม
เมื่อเช้ากินไปแก้วนึง
โอ้โห ข้างบนกาแฟเพียบเลย
อืมสวยด้วย อะไรนะ ยาหมองเอาดิ
ภายในหมู่บ้านมีสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกต่างๆ ให้นักท่องเที่ยว สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกผ้าทอ เครื่องประดับ นอกจากนี้ยังมีสินค้าที่ได้รับมาจากที่อื่นจำหน่าย เช่นเสื้อผ้า กระเป๋า ผ้าคลุมเตียง เป็นต้น การใส่ห่วงของชาวกะเหรี่ยงนั้น เชื่อว่ามาจากความกลัวเรื่องภูตผีและวิญญาณ กลัวว่าภูตผีจะไม่พอใจให้เสือมากัดขย้ำที่คอ จึงใส่ห่วงไว้เพื่อป้องกันเสือ หรือบ้างก็ว่าเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่า การใส่ห่วงนั้นจะเริ่มใส่ให้กับเด็กหญิงที่อายุตั้งแต่ ห้าถึงเก้า ขวบ มีการทำพิธีโดยหมอผีประจำหมู่บ้าน ห่วงที่ใช้นั้นจะเป็นห่วงทองเหลือง และจะมีการเพิ่มจำนวนห่วงขึ้นไปเรื่อยๆ มากสุดถึง สามสิบสอง ห่วง มีน้ำหนักประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลกรัม แต่ในปัจจุบันประเพณีการใส่ห่วงของชาวกะเหรี่ยงเริ่มลดลง เนื่องจากไม่สะดวกในการทำงาน หรือบ้างก็เข้าไปทำงานในเมือง
มีแต่ผู้ชาย
อืม
ไม่มีสาวๆมาด้วยเลยไม่ ไม่รู้จะชอบอะไรเลย
อืม
สุดแล้วแค่นี้แหละ ข้างในอะ
เอาหมดสุดนี่แล้วฮะ
ใช่จะขายสามแปดไหมป๋า
สุดแล้ว
อะไรนะ
สามแปด
ไม่อยู่บ้านเหลือสิบเอ็ดกะ
ห้าลูกสิบบาท ใครจะลองความแม่นป๋าลองไหม
มีหน้าไม้ให้ยิงไหม
เป็นแบบไหนครับ
อ๋อนี่ไง
อ๋ออ๋อลูกลูกอ๋อลูกมัน
ลูกเป็นดินปั้น
ลูกดินเหรอครับ
ลูกดีค่ะ
อืม
ลูกดินปั้น
ปั้นแล้วก็ยิง
เฮ้ย
เฮ้ยลองดูลองดู
ลูกดินที่เขาสั่ง Shopee มาแล้ววะเนี่ย
<laughs>
เขาสั่ง ซ้อมใช่ไหม
ซ้อมซ้อม
ได้นะแต่ถ้าปล่อยไม่ใช่
ใช่นะ เอ๊ะเปลี่ยนเปลี่ยนอันใหม่เปลี่ยนอันใหม่มันมัน
สงสัยสงสัยอันนี้มันไม่เข้ามือว่ะ
มันอาจจะศูนย์ไม่ตรงเออมันอาจจะศูนย์ไม่ตรง
นี่มันไม่เข้ามือเออ
นี่นี่
นี่มึงดู
ดี
นี่
ลองลองยืดดูก่อนลองยืดดูก่อนที่ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยอันนี้ใช้ได้ใช้ได้
ไอ้
อุ้ย
ที่เดิมเลย
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
พี่ทำไมยิงแม่นอย่างนั้น
โอ้โห
อุ้
มดเกาะ
เกือบ
ย
ข้างๆเป้าตายหมดเลย
พอแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ฝีมือแย่ครับ
หัวเราะ
ฝีมือแย่มากนะครับ
บอดแต้ม
ไม่มดข้างๆเป้าอะตายหมดตายเรียบเลย หนึ่งสอง
ยังไง
เอาใส่ไม่เป็นเองหมดถนัด
แต่ไม่เป็น
ยังไง
สิ่งที่ถนัด
นี่
อ๋อ เสร็จแล้วก็วาง อ๋อ อ๋อ
แล้วก็กดไกเอาไกมันจะดันในเชือกขึ้น
แล้วก็ยิงอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โหลูกงอมากเลยอ่ะ
อุ้ยมันแม่นมันแม่น
เฮ้ย
เฮ้ย
คนคนแม่นยิงยังไงก็เข้า
เฮ้ย
เฮ้ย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 ว้า
โอ้
ตั้งตั้งใจเข้ากอไก่ใช่ไหมน่ะ
เข้าไก่ เข้าไก่เล่งไก่
เห็นไก่ตัวจริงเมื่อกี้นี่อยากลองยิงดู เอาเลยครับเอาเลยครับ
มึงอยู่แถวนี้มึงไม่ได้กินข้าวนะมึงยิงหน้าไม้ไม่ถูก
เอ้ยได้ไก่ไปตวงแล้วนั่นน่ะ
เออ โอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้โห
โอ้ย อันนี้ได้กินส้มตำแล้ว ตอนนี้จริงอะไรบอกก่อน
เอา
เดี๋ยวดิโดนอะไรค่อยบอกเลย
โดนอะไรก็เอาเนอะ
อืม กูว่าเลขหนึ่งแน่นอนเลยว่ะ
อี
กอไก่
ยิง
อ๋อ
ยิงอกอก
อ๋อ
อกไก่
โอไก่
ยาหม่องเหรอ
ค่ะใช้ดีค่ะพี่ เวลาออกกำลังกายประมาณทาประมาณสิบห้านาทีนี่วิ่งเวลาแบบเรา
หายหน่อยเร็ว
เอาสามขวดก็ได้ครับ
เดินนี่มาบ้าง ค่ะสามค่ะ ที่เปิดขวดก็มีนะพี่เป็นโฮมเมดค่ะเนี่ย ลองได้ค่ะค่ะไม่โลค่ะ
อืม
แต่ฝากก็ว่าเอ่อสะสมในบ้านก็ได้ค่ะถ้าไม่กินเบียร์ก็สะสมในบ้านก็ได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ค่ะ
อืม
เฮ้ยอันนี้ยาดมมั้ง
ค่ะใช่ค่ะ
สุดยอดเลย
ยาดมก็ใช้ดีค่ะ
เหรอ
ราคาเท่ากันนะพี่ ค่ะ
โอละนอ พอจะเปิดผ้าม่านกลาง
ไอเรามีแต่ผู้ชายมา
คือเขาเช็คมันแล้วมันมีไอ้นั่นเยอะ
ไหนไหนขอดูนี้หน่อย เฮ้ยอันนี้เข้าท่าว่ะ
ข้าวสอง
พอนั้นเสร็จขึ้นผื่นเต็มคอเลยปาถึงบอกว่าอย่าลอง
อืม อืม
ไก่ ตัว
อันอันนี้เท่าไหร่นะนี่
มันคืออะไรอ่ะ
ไก่จิก
ไก่ที่ชอบ
อ๋อ เออไอเดียดีเว้ย
ไอตัว ตุ้มเนี่ยเป็นตัวถ่วงคอไก่
ใช่ เออเข้าท่า
เปิดขวดก็มีนะ
อืม มีที่เปิดขวดด้วย
เปิดขวดร้อยเดียวนะ
น้องคนที่เราเอาผู้ชายตัวเล็กๆใช่ไหมตอนออกมาไม่มี แล้วสวมใส่ แนวทันที
อ๋อ นี่ทอผ้าเองเหรอครับ
ค่ะถ้าถึงทำเองนะพี่
โอ้โห ผมดูไม่เป็นแล้วครับ <laughs> ไม่มีสาวๆมาด้วยเลย
อ๋อซื้อให้เขาก็ได้นะโคโคน
<laughs> ดูไม่เป็น
โคนี่ถึงแล้วร้อนไหมนะ
มีใครจะเอาผ้าไหม แอดเอาฝากเมียไหม
ไม่ เมียกูหน้าเหมือนแล้วเดี๋ยวมันยิ่งเหมือนเข้าไป
<laughs> โอ้ย นี่กูอัดอยู่นะนี่ <laughs> กูจะไปเปิดให้เมียมึงดู <laughs> กูจะไปฟ้องเมียมึง
ความจะแตกเพราะตรงนี้แหละ
เนี่ยเขาทอเองนะมึง <laughs> ขอบคุณครับ
เราเดินทางออกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อมุ่งหน้าไปที่อำเภอปาย จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ ระหว่างทางจะผ่านจุดท่องเที่ยวสำคัญ เช่นสะพานซูตองเป้ อุทยานแห่งชาติถ้ำปลา บ้านจ่าโบ่ และถ้ำน้ำลอด จุดแรกที่เรามาถึงคือสะพานซูตองเป้ ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ แปด กิโลเมตร มีความกว้าง สอง เมตร ยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร ซูตองเป้เป็นภาษาไทยใหญ่ แปลว่าอธิษฐานสำเร็จ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากได้ยืนกลางสะพานและอธิษฐานขอ ก็จะพบความสมหวัง นับว่าเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สะพานซูตองเป้เป็นสะพานที่เกิดจากความศรัทธา
แหมคิดเหมือนกันถ่ายข้างล่างก่อน <laughs>
และการร่วมแรงร่วมใจของพระภิกษุสงฆ์
โอ้แต่ข้างมันร้อน
และชาวบ้าน ที่ต่างก็ช่วยกันลงแรงสานพื้นสะพานด้วยไม้ไผ่ทอดยาว ข้ามผ่านทุ่งนาและข้ามแม่น้ำสายเล็กๆ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านที่อยู่อีกฝั่งได้ใช้สัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้านได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น จุดที่สอง เราเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา
เห็นแสงโดนหน้านั่นล่ะ แหลมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Let's go ครับ เอ้า น้ำไม่มี
อ้าว
งั้นไม่ต้องเข้าไปแล้วปาโจ
จากจุดนี้เราก็บิดกันยาวๆเลยครับ ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินที่บ้านจ่าโบ่ดีกว่า ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา นอกจากจะมีวิวทิวทัศน์ที่อลังการแล้ว ยังมีวิถีชีวิตของชาวลาหู่ หรือมูเซอร์ ที่น่าสนใจ บ้านจ่าโบ่ ตั้งอยู่บนเขาสูงประมาณ เก้าร้อย เมตร บริเวณรอบๆหมู่บ้านเป็นเทือกเขาหินปูน ภายในหมู่บ้านทั้งสองฝั่งถนนจะเป็นบ้านไม้แบบชาวเขาดั้งเดิม ชาวบ้านในชุมชนบ้านจ่าโบ่เป็นชาวลาหู่ที่ย้ายมาจากห้วยยาว โดยการนำของนายจาโบ่ ไพรเนติธรรม หมู่บ้านนี้ก็เลยได้ชื่อว่าหมู่บ้านจ่าโบ่นั่นเอง ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาของที่นี่แทบจะเป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้ ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้าน ตัวร้านเป็นบ้านไม้ตั้งอยู่บนเนินเขา ภายในร้านมีที่นั่งให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะนั่งโต๊ะ นั่งห้อยขา หรือเปลตาข่ายก็มี จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวแค่หลักสิบ แต่ที่นั่งนี่วิวหลักล้านเลยนะครับ
ขอเกี๊ยวกรอบหน่อยครับ แทงคิว เราเก็บทุกจุด
ไม้เซลฟี่ก็ไม่ถือมา
เออ
หลุดมือปุ๊บตกไปเรียบร้อยเลยหัว
อุปกรณ์ อุปกรณ์อุปกรณ์ครบทุกอย่าง
เลย
แต่ไม่ถือ
ขี้เกียจปลดมัน
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหสวยมากว่ะ หน้ามันมันมันเห็นไกลมาก
ถ้ำน้ำลอดเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย มีสถานที่น่าสนใจคือ ถ้ำลอด ซึ่งมีลำห้วยชื่อ ลางไหล ลอดภูเขาไปทะลุออกอีกด้านหนึ่ง ทำให้เกิดถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยสวยงาม จากการค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้โบราณในถ้ำสันนิษฐานว่ามีอายุประมาณ สองพัน ปีมาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้
ถ้ำลอดเป็นถ้ำที่มีชื่อเสียงสวยงามและเข้าชมได้ง่ายสะดวกสบายที่สุดในบรรดาถ้ำทั้งหมด การเข้าชมถ้ำจากด่านด้านหน้าต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมคนนำทางและตะเกียงสองทาง สาเหตุที่ไม่มีการติดตั้งไฟในถ้ำ เพื่อเป็นการรักษาถ้ำให้สวยงามและคงเดิมอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านใกล้เคียงที่สมัครมาเป็นคนนำทาง ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวอีกด้วย
เราแกล้งมัน รีบๆว่ายขึ้นไปก่อน แกล้งของจริง
ต้องถ่ายจากฝั่งนี้มา
ใช่
โอ้ ขึ้นมาใหญ่เลย
ก็หายแล้วนะก็
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โคตรโดดเรียนมันดีมากเลย ใส่รู้อ่ะ เหมือนมันมองตามอาหารเลย
พังงาบพังงาบแต่ละตัวดู
โทรศัพท์ลงไปนะมันปุ๊บทีเดียวหมดเลยนะ
<laughs> จะจะแดกโทรศัพท์ไปเลยเนี่ย ไอ้นี่ปลาสีทองนะสีเหมือนเหมือนปลานั่นน่ะ
มันคล้ายๆกับปลาคาร์ฟอ่ะ
เหมือนปลาคาร์ฟ ใช่ไหมเออ มันเหมือนปลาคาร์ฟนะ
ใช่สายพันธุ์น่าจะสายพันธุ์เดียวกัน ดูดอากาศออกเหรอ
ถ้ามีอากาศมันจะไหม้
อ่า
มันขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ลงไม่ใช่ค่ะ
อ่า
คือถ้ามีอากาศ
และอัดอัดลมอัดลมหรือดูดลม
ถ้ามีอากาศมันจะเผาไหม้แต่ถ้าเอาอากาศออกมันจะไม่ไหม้มันจะ
อ๋อ ใช่มันจะอยู่ใน อะไรนะครับ
อื้อหือ
ฮะ อะไรนะ อ๋อ ปีที่นั่งแพผมเคยมานั่งแล้วครับ ข้างบนก็เป็นรูปหัวช้างเลยกระโจมมีหูด้วย
เออฉายได้นี่หว่า ไหนฝั่งไหน
แต่ขาเล็กไปหน่อย
ใกล้จะเจอแล้วแต่อีกประมาณคืบเดียว
คราวที่แล้วมันมาเป็นอย่างนี้
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่มันไม่เยอะอย่างนี้
ปีนั้นไหล
ค่ะช่วงหน้าฝนจะมีน้ำไหลลงมาเป็นน้ำตกค่ะ
โซ่โซ่มันโดนลากไป
อืมเป็นเกล็ดเกล็ด แป๊บแป๊บแป๊บเลย
ถึงว่าแถวนี้ทรายเพราะทรายละเอียดเยอะ
อืม ใช่ไหมแป๊บ ไปแป๊บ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 ขึ้นมาเลย เออสวยสวย ดอยกิ่วลมปางมะผ้า
เอาหน่อยเอาหน่อยดิกล้องกูกล้องหน้ามันใช้ไม่ได้
ถึงแล้วครับ คืนนี้เรานอนกันที่โรงแรม บี ทู ปาย ถนนคนเดินปายนั้นเริ่มต้นจากชาวเขาและชาวบ้านในอำเภอปาย ได้นำสินค้าพื้นเมืองและของที่ระลึกมาขายให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยตั้งแผงค้าเล็กๆ ต่อมาพ่อค้าแม่ค้าเริ่มขายและจับจองพื้นที่ค้าขายกันมากขึ้น จนทำให้เกิดถนนคนเดินปาย และทางการอำเภอปายจึงร่วมมือปิดถนนชัยสงคราม เริ่มจากที่ว่าการอำเภอปายจนถึงลำน้ำปาย มีการปิดการจราจรทำให้สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย นักท่องเที่ยวจึงเดินชิล เดินซื้อสินค้ากันได้ตลอดทาง
ไม่รู้ทำอะไรค่ะอยู่ไปวันๆค่ะ แบ่งดีๆเลยลูกแบ่งดีๆเลย แม่ไว้มาได้เนี่ย เออไป
<laughs>
ใช่ไหม เขาเรียกว่าขนมอะไรเนี่ย เอ่อข้าวปลูกงาดำนะครับ เชิญครับ
ระวังไหม้นะครับไหม้แล้วครับ
ไม่ไม่แล้วครับไม่ไม่แล้วไม่แล้วไม่
ไม่ไม่ไม่แล้วครับ
ไม่ คือคือไม่ก็มองไม่เห็นเพราะมันดำอยู่แล้ว
นั่นนั่นนั่นตีกันแล้วนั่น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 
เอาเอาบีบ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 ไป
ติดแล้ว
เอาออกแล้วเอาออกแล้วยกขึ้นดิยกขึ้นดิ
ไป อย่าสั่นดิป๋า
มือใหม่หัดปิ้งเนาะ
อ๋อ
ให้ให้มืออาชีพทำ
ให้มืออาชีพ ทำเจ๊งไปแล้วหนึ่ง
อ๋อม้วนอ๋อที่ที่ม้วนม้วนน่ะเหรอ
ใช่แล้วก็ตัดแก๊บแก๊บ
อ๋อ
โอ้ไม่จับเงินด้วย เยี่ยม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 
เดี๋ยวอาบัตเดี๋ยวอาบัต
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันติดเขาปลูกงาดำครับ มาเด้อมาเด้อใครอยากกินของแซ่บ เออเออ มันร้อนจริงๆอ่ะเนี่ย
ร้อนจนขาสั่นเลยเหรอ
ใช่อันนั้นก็สั่น ตายกับคุณลุงคนที่ติดมงอ่ะมายืนข้างๆสู้ กับเขา
อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
คุณลุงมงอ่ะ